ถูกจับตาเอี่ยวปมซุกลูกเมียเปิดครอบครัว เช็คชณันรุจน์ พระเอกดาวรุ่งซีรีส์วายหลังดราม่าโดนค่ายปลดรู้จักเช็คชณันรุจน์ ศิระศศิทัศน์คุณพ่อหน้าหล่อเจ้าของแฮชแท็กคนมีลูกความละมุนนี้ให้10 10 10 มีดีกรีเป็นถึงว่าที่พระเอกซีรีส์ Sugar Daddy ของจริง วันนี้จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเช็คชณันรุจน์ พระเอกซีรีส์สุดหล่อของแอดที่สร้างความแตกแตนมากเพราะเห็นหล่อๆอย่างนี้ควบตำแหน่งคุณพ่อลูกหนึ่งแล้วด้วยนะแต่บอกเลยว่าไม่มีเสียหายเพราะความละมุนของคุณพ่อนั้นให้เต็ม10คะแนนไม่ว่าทั้งเรื่องครอบครัวหรือเรื่องการทำงานก็ทำได้ดีไม่บกพร่องนายชณันรุจน์ ศิระศศิทัศน์ชื่อเล่นเช็คจบการศึกษาระดับชั้นมัธยมจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยและระดับชั้นปริญญาตรีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปัจจุบันเช็คชณันรุจน์ได้คบหากับภรรยาสาวสวยบูมฉัตรชนกพร้อมมีโซ่ทองคล้องใจนั่นคือน้องจานัวลูกชายหัวแก้วหัวแหวนสุดน่ารักหนึ่งคนอีกทั้งคู่ยังมี plan อยากมีลูกต่อไม่ต่ำกว่า3คนหลังจากเรียนจบอีกด้วยสำหรับหนุ่มเช็คเร็วๆนี้กำลังจะมีผลงานการแสดงละครซีรีส์เรื่องแรก House of Star ซีรีส์วายแห่งการทรยศจากค่าย Star Hello ทางช่องวัน 31 รับบทเป็นการอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ Sugar Daddy กลายเป็นดราม่าซุบซิบในวงการบันเทิงไม่น้อยเลยทีเดียวเมื่อมีกระแสว่าพระเอกซีรีส์วายโดนปลดฟ้าผ่าเพราะผู้ใหญ่จับได้ว่ามีภรรยาลูกซึ่งงานนี้โลกออนไลน์ก็ถกเถียงกันเสียงแตกแบ่งออกเป็น2ฝัก2ฝ่ายมีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแถมยังมีการเปิดวาร์ปบอกใบ้ถึงพระเอกคนนั้นคือใครทั้งนี้หนึ่งในพระเอกที่ถูกจับโยงคือเช็คชณันรุจน์ ศิระศศิทัศน์นักแสดงดาวรุ่งดวงใหม่ที่กำลังจะมีผลงานในซีรีส์ House of Star ทำให้ล่าสุดเจ้าตัวต้องออกมาเคลื่อนไหวผ่าน IG พร้อมโพสต์ภาพคู่กับหนุ่มน้อยปริศนาคนหนึ่งพร้อมระบุว่าจ้างได้นะครับคนมีลูกและยังแชร์โพสต์จากภรรยาสาวที่ระบุข้อความว่าเร็วๆนี้เราจะมีการแถลงชี้แจงข้อสรุปและข้อเท็จจริงนะคะขอความเข้าใจและเห็นใจพวกเราด้วยนะคะพวกเรายังใหม่มากในเส้นทางนี้ส่วนหญิงสาวผู้โชคดีภรรยาของหนุ่มเช็คคือบูมฉัตรชนกมีทองคล้องใจเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนหนึ่งคนได้แก่น้องจานัวโดยบูมเองก็เคยโพสต์ภาพขณะเข้าพิธีแต่งงานระบุ just married one year ago หรือเพิ่งแต่งงานได้1ปีเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคมปี 2563 ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาเช็คก็ไม่มีท่าทีแอบมีลูกภรรยาแม้แต่น้อยแถมยังดูแลครอบครัวอย่างดีจนคุณภรรยาออกปากชื่นชมส่วนใน IG ของทั้งคู่มีภาพน่ารักน่ารักออกมาตลอดและยังมี IG ที่ทำขึ้นให้ลูกชายโดยเฉพาะซึ่งหัว IG ระบุเช็คและบูมเป็นคุณพ่อคุณแม่อย่างชัดเจน